สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะยาเสพติดในประเทศ thai เรานั้นยังคงระบาดอยู่หนักมากนะคะซึ่งทำให้ผู้ที่ติดยาเปลี่ยนสภาพจากผู้เสพกลายไปเป็นผู้ค้าและอาจเป็นถึงขั้นเอเย่นใหญ่ซึ่งทางหน่วยงานภาครัฐก็ได้มีการปราบปรามและจับกุมทั้งผู้ค้าและผู้ขายได้มากมายทั่วประเทศเลยค่ะและจากที่ตกเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งนะคะในการนำลักลอบโทรศัพท์มือถือและยาเสพติดเข้าไปภายในเรือนจำซึ่งสั่งการจากนักโทษภายในเรือนจำนั่นเองนะคะโดยสาเหตุนี้ค่ะจึงทำให้ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะได้ของบประมาณสร้างเรือนจำพิเศษแห่งแรกที่มีความมั่นคงสูงที่จังหวัดราชบุรีค่ะคือเรือนจำกลางเขาบินนั่นเองและภายในแดน 6 ของเรือนจำกลางเขาบินนะคะจะมีมาตรการป้องกันและมีความพิเศษอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
แดน 6 ครับเป็นแดนความมั่นคงสูงสุดนะครับการระบบการปิดเปิดแล้วก็การควบคุมเรือนนอนนั้นจะใช้ระบบไฟฟ้าระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยโดยจะมีกล้องวงจรปิดนะครับคอยที่จะ ติดตามพฤติกรรมของผู้ต้องขังตลอด 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงครับ ครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยติดตาม follow up ตลอดครับ ความจุก็ประมาณห้องละ20 คนโดยประมาณนะครับ อาคารนี้เป็นอาคารที่ได้รับแบบมาจากต่างประเทศนะครับมีหลายชั้นนะครับแล้วมีห้องควบคุมเนี่ย แยกตามประเภทต่างๆนะครับอย่าง เข้มแข็งนะครับแล้วก็มีระบบการรักษาความปลอดภัยที่สูงที่สุดในประเทศ thai ณ ขณะนี้ครับกล้องวงจรปิดเรียกว่าจะเป็นห้องละตัวถึง2ตัวด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อให้ติดตามพฤติกรรมได้อย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ ครับด้านหลังนี้เป็นห้องควบคุมระบบของอาคารควบคุมแห่งนี้นะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยนะครับดูมอนิเตอร์นะครับแล้วก็จอภาพต่างๆรวมถึงควบคุมระบบการเปิดปิดประตู ควบคุม ระบบการควบคุมผู้ต้องขังต่างๆนะครับเป็นระบบที่เรานำมาใช้จากต่างประเทศอย่างเต็มระบบนะครับ เจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาในส่วนนี้ก็ต้องผ่านการ นะครับตรวจสอบคุณสมบัตินะครับแล้วก็ผ่านการฝึกอบรม อย่างเข้มงวดถึงจะมาปฏิบัติหน้าที่ในจุดนี้ได้นะครับ จุดนี้เรียกว่าเป็นศูนย์บัญชาการหลักหรือว่าเป็น headquarter ของตึกนี้เลยครับ อาคารนี้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับติดตั้งระบบเสริมความมั่นคงครบถ้วนแล้วขณะนี้อยู่ในระหว่างการทดลองระบบให้สมบูรณ์อย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็จะได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการนะครับในระยะเวลาใกล้นี้ครับ
เรา เน้นหนักในเรื่องของความมั่นคงนะครับเพราะว่าผู้ต้องขังที่จะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ต้องขังพิเศษ ที่ทางกรมหรือทางเรือนจำเนี่ยได้พิจารณาแล้วว่าเป็นผู้ที่จะต้องควบคุมดูแลเป็นพิเศษยกตัวอย่างเช่นเป็นนักค้ารายใหญ่ ที่ยังไม่หยุดพฤติกรรม
ครับ
แม้จะถูกนำตัวมาควบคุมในเรือนจำแล้วก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมในการติดต่อในการที่จะสั่งซื้อสั่งขายหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างๆนะครับอันนี้เป็นกลุ่มแรกที่เราจะนำเข้ามา กลุ่มที่2ก็จะเป็นพวก นักค้าเหมือนกันนะครับที่แม้ว่าจะไม่ใช่นักค้ารายใหญ่ก็ตามเนี่ยแต่ว่ายังมีพฤติกรรม
อืม
นะครับหรือว่า พวกที่เข้ามาไม่ใช่นักค้าก็จริงแต่ว่าเมื่อมาอยู่แล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลายพันธุ์ไปเป็นนักค้า พวกนี้เราจะเน้นที่นักค้านะครับมาอยู่ในเรือนจำเขาบิน ส่วนผู้ที่ให้การสนับสนุนผู้ที่เป็นที่ภาษาราชทัณฑ์เราเรียกว่าพวกซามูไรเนี่ยพวกช่วยเหลือพวกรับผิดแทนเป็นลูกน้องคอยติดตามช่วยเหลือทั้งหลายเนี่ย นะครับทางที่ประชุมของคณะกรรมการในส่วนกลางเนี่ยเราจะพิจารณานำไปไว้ที่เรือนจำกลางคลองไผ่ จะแยกกัน นะครับเดิมทีเดียวเนี่ยเรามีปัญหาว่าที่นี่เนี่ยเราก็เอาผู้ที่ต้องโทษ หนักๆเนี่ยมาอยู่ ก็กลายเป็นผสมผสานระหว่าง นักค้ากับซามูไร
อืม
ก็กลายเป็นสร้าง สัตว์พันธุ์ใหม่ขึ้นมาเป็นพวกเสือติดปีก
ครับ
นะครับก็เลยเป็นปัญหาในทางปฏิบัติแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยต่อไปเนี่ย เราจะเน้นหนักเฉพาะนักค้าที่ยังมีพฤติการอยู่เอาไว้ที่นี่
ตอนนี้ทางกรมเองมีตัวเลขอย่างครับว่าจะเอาตัวเลขประมาณเท่าไหร่ที่จะเอาเข้ามาอยู่ในนี้
ไม่เกิน500ครับ
ไม่เกิน500
ไม่เกิน500คน
ส่วนใหญ่จากที่นี่หรือว่าจากเรือนจำ
ทั่วประเทศ
ต่างๆทั่วประเทศเลยใช่ไหมณตอนนี้เองที่นี่เรือนจำเขาบินเองเนี่ยก็มีหัวโจกๆอยู่เยอะอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ที่อื่นก็ยังมีอีก
ครับ
และทุกอย่างจะมารวมที่เขาบินหมดเลยหรือเปล่าครับ
เฉพาะนักค้าที่ยังมีพฤติการ
คาดว่าจะเกิดปัญหาไหมถ้าเกิดว่านักค้าอยู่ด้วยกันแล้วจะกลายพันธุ์อย่างที่ท่านว่า
คือนักค้าเนี่ยไม่กลายพันธุ์แล้วฮะเพราะนักค้าก็คือนักค้า
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเอานักค้าเนี่ยไปอยู่กับพวกมือปืนรับจ้างพวกคดีประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายพวกประทุษร้ายต่อทรัพย์พวกปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับทำให้พวกที่เป็น นักโทษซึ่งไม่ใช่คดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยพอมาอยู่กับนักค้าเริ่มต้นก็มาเป็นลูกสมุนมาเป็นซามูไรช่วยเหลือช่วยไปช่วยมาก็กลายพันธุ์ไปเป็นนักค้าซะเองอันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าเป็นห่วงเพราะว่า เท่าที่เราศึกษาดูเนี่ยกลุ่มนักค้าเนี่ย ถ้าพูดถึงใจเลยเนี่ยสู้พวกซามูไรไม่ได้
ครับ
ซามูไรใจถึงกว่า
ครับ
นะครับ
ครับณตอนนี้เองเนี่ยจะเริ่มเอานัก ผู้ต้องขังเนี่ยเข้ามาประมาณเมื่อไหร่
เราวางแผนไว้ว่าน่าจะประมาณต้นเดือนของมกราหรือกุมภานะครับ
และระบบนี้เป็นระบบที่ดีที่สุดและเป็นระบบแห่งแรกนะในประเทศไทยที่มีเนี่ยทางกรมเองมีแผนที่จะพัฒนา ไปตามเรือนจำอื่นๆหรือไม่ครับ
ขณะนี้เนี่ยเราได้รับงบประมาณจากรัฐบาลนะครับในการสร้างอาคารแบบนี้เพิ่มอีก2แห่งคือที่ระยองกับที่พิษณุโลกนะครับเราจะเริ่มประมูลกันเนี่ยในปี ประมูลไปเรียบร้อยแล้วโทษทีนะครับประมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้ผู้รับจ้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเริ่มลงมือสร้างเนี่ยนะครับในปีนี้ปี 57เนี่ยครับ
ค่ะความปลอดภัยของเรือนจำแห่งนี้นะคะก็เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้าที่มีการดูแลมีสิ่งกีดขวางอย่างเข้มงวดและประตูเอ็กซเรย์ที่สแกนทั้งตัวของผู้ที่จะเข้าไปในเรือนจำนะคะรวมไปถึงห้องขังชั้นดีที่มีความแข็งแรงเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดและก็กล้องวงจรปิดทั้งหมด360ตัวรวมไปถึงห้อง control นะคะที่เราดูแล้วก็มีความมั่นคงแข็งแรงมากค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้าเราจะมาฟังเสียงของท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ถึงรายละเอียดของเรือนจำพิเศษแห่งนี้ค่ะว่าเขามีความพิเศษอย่างไรบ้างแล้วก็จะมีการไปสร้างเรือนจำแบบนี้อีกที่ไหนนะคะรวมไปถึงเรือนจำความมั่นคงพิเศษแบบนี้จะสามารถหยุดพฤติกรรมของนักโทษที่มีการค้ายาในเรือนจำได้ 100% หรือไม่อย่างไรนะคะเราจะฟังจากเสียงของท่านในช่วงหน้าแต่ช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
อาคารความมั่นคงสูงสุดที่เราเพิ่งดำเนินการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ทางกรมราชทัณฑ์เองเราก็จะมีแผนในการที่จะควบคุมโดยมุ่งเน้นไปที่นักค้ารายใหญ่ ที่ยังมีพฤติการยังไม่หยุดการติดต่อสั่งซื้อสั่งขายยาเสพติด นะครับแม้ว่าตัวจะถูกจับกุมมาในถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เรามีข้อมูลอยู่เราร่วมกับทางปปส.นะครับร่วมกับหน่วยงานทางด้านการข่าวเนี่ยเรามีตัวเลขอยู่ที่ประมาณไม่เกิน500คนนะครับอาคารแห่งนี้นั้นตามมาตรฐานแล้วเราสามารถควบคุมได้444 คนนะครับซึ่งตามตัวเลขแล้วก็สามารถที่จะ ควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครับ
เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยเห็นว่าใช้ระบบวิดีโอวงจรปิดทั้งหมด อันนี้คือผู้ต้องขังจะไม่สามารถพบกับบุคคลภายนอกได้เลยตัวต่อตัวได้เลยใช่ไหมคะ
สำหรับอาคารความมั่นคงสูงสุดเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเป็นชั้นอนุบาล ใครเข้ามาอยู่เนี่ยต้องพัฒนาตัวเองไปสู่ชั้นประถมชั้นมัธยมและก็มหาวิทยาลัย คือถ้าคุณยังไม่สามารถจะผ่านเกณฑ์อนุบาลได้เนี่ยคุณจะต้องถูกเข้มงวดในการควบคุม แต่ถ้าหากว่าคุณสามารถผ่านความเข้มงวดอันนี้ไปได้แล้วมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีขึ้นเราก็จะย้ายออกเพื่อที่จะรับคนใหม่เข้ามานะครับไม่ใช่ใครมาอยู่ที่นี่แล้วจะอยู่จนกระทั่งถึงวันปล่อยตัวคงไม่ใช่นะครับ
เห็นมีแยกเป็นห้องขังเดี่ยวห้องขังเดี่ยวนี่คือเฉพาะรายบุคคลที่ไม่สามารถปรับตัวได้แล้วจริงๆหรือเปล่าคะ
คือภายในเรือนจำทุกแห่งเนี่ยนะครับเราก็ต้องยอมรับว่า แม้เราจะพยายามที่จะแก้ไข ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักโทษอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีนักโทษบางกลุ่มบางพวกที่ยังถือว่าเป็นพวกที่ยังดื้อด้านและก็ยังชอบฝ่าฝืนกฎฝ่าฝืนระเบียบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการแยกขังก็ยังมีความจำเป็นนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องของการดื้อด้านแต่ว่าอาจจะมีพฤติกรรมที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับอันนี้เราก็จะต้องจัดแยกขังเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอการไปอยู่ร่วมเนี่ยก็อาจจะไปทำร้ายผู้อื่นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อห่วงใยที่ทางเรือนจำทุกแห่งเนี่ยมีอยู่ครับ
แล้วเราจะเริ่มย้ายตัวบุคคลที่เป็น ผู้ต้องขังอะค่ะเข้ามาที่อยู่ในแดนนี้เมื่อไหร่คะ
ก็ถ้าเร็วสุดก็คงประมาณมกราคมนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปเข้มงวดมากก็อยู่ที่ความพร้อมของทางเรือนจำก็คิดว่าน่าจะประมาณสักมกราหรือกุมภานี้ก็น่าจะเริ่มดำเนินการได้แล้วครับตอนนี้เรามีแผนการก่อสร้างอยู่ที่เรือนจำกลางพิษณุโลกนะครับอีกแห่งหนึ่งเป็นอาคารแบบเดียวกันนะครับแล้วก็แห่งที่2ก็คือที่เรือนจำกลางระยอง
แล้วทำไมเราถึงเลือกสองจังหวัดนี้อะคะ
หนึ่งเราดูเรื่องความพร้อมนะครับความพร้อมของพื้นที่ที่จะก่อสร้างอันที่สองเนี่ยสังเกตก็คือจะต้องเป็นเรือนจำกลางเพราะว่าเรือนจำกลางเนี่ยจะเป็นเรือนจำที่สามารถควบคุมอัตราโทษสูงได้นะครับอันที่สองก็จะดูความพร้อมในเรื่องของ กระจาย อาคารความมั่นคงพิเศษเนี่ยไปในหลายๆจุดไม่ใช่ไปกระจุกอยู่ที่เฉพาะภาคกลางหรือภาคเหนือเพียงอย่างเดียวนะครับอันเนี้ย ของราชบุรีเนี่ยก็เป็นพื้นที่ในส่วนของเขต7นะครับส่วนพิษณุโลกเนี่ยจะไปอยู่ที่เขต6ระยองก็จะอยู่ที่เขต2ครับ
เครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์เรามีกี่ตัว
เครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์ที่นี่แหละครับ เราใช้ระบบตัดสัญญาณโดยใช้เสา นะครับแล้วก็มีตัวตัดสัญญาณมีกี่ตัวนั้นผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าที่สอบถามก็คือเขาจะครอบคลุมทั้งพื้นที่เรือนจำกลางเขาบิน ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
อธิบดีครับ ที่แห่งนี้เป็นที่ปลอดภัยสูงสุด ใช่ไหมครับถ้าเกิดมีนักโทษเข้ามาแล้วเกือบ500 คนเนี่ยแล้วมีการนำโทรศัพท์เข้ามามียาเสพติดเข้ามาเราจะทำยังไงครับ
ท่านผอ.ส่วนควบคุมบอกจะพิจารณาตัวเอง
อันนี้คือ อาจจะเรียกว่า
อันนี้ผมถือว่าเป็นคำยืนยันและคำรับรองที่หนักแน่นที่สุด
ครับ
นะครับเพราะว่าการป้องกันในเรื่องของการนำโทรศัพท์มือถือเข้าไปในเรือนจำเนี่ย
ครับ
ต้องถือว่าเป็นยาขมหม้อใหญ่
ครับ
ของกรมราชทัณฑ์
ครับ
นะฮะถ้าระดับท่านผอ.ส่วนควบคุมเนี่ยท่านยืนยันรับปากหนักแน่นขนาดนี้เนี่ยผมต้องเชื่อและผมก็ต้องให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะเรือนจำพิเศษแห่งนี้นะคะจะรับนักโทษที่มีพฤติกรรมการค้ายาภายในเรือนจำได้ประมาณทั้งหมด 500 คน และตอนนี้ค่ะได้พิจารณาการสร้างเพิ่มในอีก 2 จังหวัด ซึ่งตอนนี้ก็อนุมัติการสร้างแล้วนะคะแล้วก็จะมีการเริ่มสร้างในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
เราว่าเราทำการค้าเยอะแยะแล้วมีสมบัติให้ลูกหลานเนี่ยอย่างดีมันก็อาจจะไปฆ่ากันแย่งกันทะเลาะวิวาทกันแบ่งสมบัติไม่ลงตัว คนฉลาดก็ให้สมบัติโดยการให้ปัญญาแก่ลูกหลาน ถ้าให้ทรัพย์ก็ถ้าไม่มีปัญญาลูกหลานก็อาจจะเอาทรัพย์นั้นมาทำร้ายกันและกันอย่างที่เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่เยอะแยะในสังคมไทยยุคปัจจุบันหรือสังคมต่างประเทศ งั้นที่ถูกควรจะให้ปัญญาหาวิธีสั่งสมอบรมสอนลูกหลานให้ได้ใช้ทรัพย์จนเกิดปัญญา และบริหารทรัพย์ด้วยปัญญา และรู้จักว่าทรัพย์นั้นไม่ใช่สมบัติที่เราออกมาจากท้องแม่ ทรัพย์เป็นของกลางที่เราเอามาใช้ให้มันเหมาะสมตามเหตุตามปัจจัยสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าใช้เพื่อทำร้ายตนและคนรอบข้าง นั่นคือวิธีที่วิเศษสุดเหมือนที่ลูกหลานนำเอาปัจจัยมาให้หลวงปู่มาถวายหลวงปู่ไปใช้กิจกรรม หลวงปู่ก็นำเอาปัจจัยเหล่านั้นมาทำสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือคนน้ำท่วม ไฟไหม้คนอนาถาคนตกทุกข์ได้ยาก บุญกุศลเหล่านั้นมันก็ย้อนกลับไปหาผู้ให้ผู้ที่ให้ทรัพย์เหล่านั้นเป็นร้อยเท่าเป็นพันทวีคือทำทรัพย์ให้กลายเป็นอริยทรัพย์ทำทรัพย์ให้มากมีเพิ่มพูนมากขึ้น เพราะผู้เป็นเจ้าของทรัพย์จริงๆไม่ใช่หลวงปู่ผู้เป็นเจ้าของทรัพย์จริงๆก็คือพวกเราทุกคนที่เอาทรัพย์เหล่านั้นมาให้ หลวงปู่เป็นเพียงแค่ใช้ปัญญาบริหารทรัพย์เหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ มีคุณค่าเกิดคุณภาพเพื่อสั่งสมอบรมคุณธรรม ให้คนมาเรียนรู้ศึกษาคุณธรรมเหมือนดั่งที่สร้าง วิหารพระโพธิสัตว์ที่พวกเราเห็นอันงดงามอย่างนี้วันนี้ยังไม่เสร็จยังได้อีกสัก คงเหลืออีกประมาณสัก 30% เก็บรายละเอียดแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งใดที่มันเปิดใช้แล้วมันไม่สะดวกเช่นแสงไฟอากาศ สิ่งแวดล้อมที่มันรู้สึกอ้าวอบอ้าวเร่าร้อนก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วประติมากรรมจิตรกรรม ทั้งหลายที่มันชำรุดไปแตกร้าวไปรวมทั้งที่มันยังไม่สมบูรณ์ยังไม่สดใสไม่สวยงามก็จะทำให้มันถาวร ให้มั่นคงมากขึ้นเพื่อเป็น อนุสรณ์อะไรอนุสรณ์ของคนที่ทำดีเพื่อผู้อื่นอย่างไม่ย่อท้อ
ตัวนี้ก็เป็นฝีมือของพี่เองเลย
ครับ
อย่างตอนที่แล้วที่เรามาก็คือ ลักษณะนี้
ครับ
อันเดียวกันเลย
อันเดียวกัน
แล้วที่ทำเสร็จเป็นมีไหม
มีครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
ไปเลยครับ
เสร็จแล้วก็ ออกมาเป็นสี นี่ครับ นี่ครับ เวลาเขียนสี แล้วเผาสีก็จะออกมาลักษณะนี้ครับ
อ๋อ
ครับก็จะออก
อันนี้คือเราลงสีแล้วก็ไปเผาอีกรอบนึงเสร็จมาแล้ว
ครับ นี่รอที่จะเขียนทองอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ เขียนทองใส่ลงไปอีก
ครับ
แล้วก็ต้องไปเผาอีกรอบหนึ่ง
ครับต้องเผาอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้โหงามมากเลย
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็น ชิ้นเดียวในโลกนะเนี่ย
ครับ <laughs> ไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว หาซื้อตามร้านเซรามิกไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ถ้าเราลงสีทอง เข้าไปอีกมันก็จะขึ้นเป็นอีกมิติหนึ่งใช่ไหม
ครับมันจะมีแสงเงาจากสีทองนะครับที่เกิดจากขอบตรงนี้นะครับ จะเป็นเขาจะเขียนสีทองจากขอบตรงนี้
โอ้
ครับจากน้ำอะไรนี่เป็นแสงสะท้อน
อ่าฮะ
ครับมันจะดูมีค่ามากขึ้นครับ ครับ
ชิ้นเดียวในโลกนี่น่าทึ่งมาก
ครับ
ค่ะท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะท่านก็ได้บอกกับเราว่าเรือนจำความมั่นคงสูงแห่งนี้หากถ้ามีการลักลอบนำเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปลักลอบการนำเอายาเสพติดเข้าไปท่านผอ.เรือนจำค่ะท่านยินดีที่จะพิจารณาตัวเองซึ่งเราก็หวังว่าอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยนะคะโดยห่วงเฉพาะเจ้าหน้าที่เรือนจำบางคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนคิดทุจริตคิดทำผิดซะเองดังข่าวที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเสื่อมเสียให้กับกรมราชทัณฑ์มากๆค่ะซึ่งเรื่องราวดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะคะรายการของเราก็จะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในตอนหน้าต่อไปนะคะวันนี้ค่ะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย อยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรือว่ามีเรื่องราวใดๆที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะคะ อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอ ก็สามารถส่งเรื่องราวได้ที่อีเมล หรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ